สวัสดีค่ะ แม่น้อยผ้ารวยมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาดอนปูตายอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ มาเอา ตัวเลขน้ำ พ่อจ้ำเนาะค่ะ ซึ่งมามือนั่นพ่อจ้ำกับพ่ท่านได้ปล่อยเนาะค่ะพ่อจ้ำก็สิปล่อยมือนี้ มาไปฟังน้ำกันเนาะค่ะว่าพ่อจ้ำสิปล่อยเลขตัวใดมือนี้เฮาก็มาไปฟังน้ำกันเนาะค่ะ
เพิ่นบนบ้านเพิ่นได้บ้าน
โอ้ค่ะ
ได้ของไงจ้า
ได้
สาธุค่ะ
ได้บ้าน
ได้ได้ชุดใหญ่
ได้ชุดใหญ่ตัวนี่แม่
ผู้ภาษาก็จนบ่ลืมเนาะ จะดีไกล
มาบ่ได้ ถ้าว่าจะไปไกลเดี๋ยวบ้านถ้าโควิดมาบ่ได้
โอ้ มาแต่ปีที่แล้ว
เออ
ไปบ้านนะพ่อจ้ำพอดีมาเห็นอยู่นี่พอดีพร้อม
เอ อ เออ
เจ้ามีโชคอยู่มื้อนี่
อื มแขนแขนเลยเนาะพ่อเนาะ
เออทั้งโชคทั้งไก่มันมามามื้อนี้
โอ้ค่ะ
โชคมัน โชคน้ำกัน
อืม
พ่อจำว่าพอดีมากโชคมือนี่พ่อจำฝันได้ดีครับเนาะ
ค่ะ เอาเดี๋ยวรอ
ท่านข่อยฝันจังสิเรียกเขาเลย
นั่น พ่อจำมั่นใจแล้วเด้อ
ฝันดี
คืองูใหญ่สองตัว ตัว
งูใหญ่
ซ้ำเสาเฮียนซ้ำพี่ล่ะ
บุ้ย
เว้าเลยบ่เว้าแล้วเนาะผู้ใดสิมาเว้าอันลง YouTube ก็มาเด้อหมู่เจ้า
เออ อืม
เว้ากับยายอยู่มื้อเช้านี่
ค่ะโอ้
ว่าสิได้โทรผู้ใดเนาะมาออกคลิปบ่ซั่นดอก
อืมเราต้องอยากเอกหัวซักเลย
ตั้งใจสิมาอยู่แล้ว
โอ้
คือคือมันฝันดีจังซี่นะ
ฝันดี
เออ
ค่ะพ่อ
ฝันว่าปั่นจักรยานไป ฝันเอาเอาเอาสุดท้ายเมื่อคืนนี่แล้วเนาะแต่ก่อนก็ฝันอยู่
ลองอีกทีหนึ่งนานมาก
อันนี้คือล่าสุดเมื่อคืนนี่
เออคือเมื่อคืนว่านนี่ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ด เมื่อคืนว่านเก็บเห็ด
เก็บเห็ด อืม
เก็บเห็ดบัดนี้เห็ดบัดมีแต่อันเห็ดเผิงกับเห็ดละโงก
ค่ะพ่อ
แต่ว่าเห็ดเถาเบิดแล้วเห็ดเถา
อืม
เห็ดเถาคนบ่เอาข้อยก็เลยเก็บเอาได้เต็มตาเบิด
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกกับเห็ดเผิงว่าซั่น
โอ้
บาดเมื่อฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่ฝันว่าขี่ปั่นจักรยานไป บาดนี้งูใหญ่ซ้ำเสาเฮียนสองตัวคู่หนึ่ง
อืม
เกี่ยวกันมา มันสิมาเต้นคาบขาข่อยว่าซั่น
อืม
แต่ว่าเรียกนี่ ฝันเถอะกันเนาะเรียกสิเอาให้เบิ่งอยู่
จ้าจ้า
ครับฝันไปโดนๆรถพระจำมันเวลายัง
เออ มันฝันอยู่
ท่านเดี๋ยวเพิ่งอยู่ครับ
นอนยาว โอ้ โอ
พอดี้ พอดีมันสิเต้นคาบขาข่อยข่อยเลยว่าบุญมาดีๆก็สิมาคาบขากันว่าซั่น
อืม
เบากับงูบ่จ้า
งูบ่เว้ากับงู
จ้า
บาดนี้มันก็เลยไปมันเลยบ่ไปทางใดบาดนี้ข่อยเลยไปจอดจักรยานเบิ่งมัน
อืม ค่ะ
มันไปไปนอนนอนอยู่หนองน้ำอ้วยหนามาใส่ข่อย
ค่ะ
แต่ว่าตัวนึงตายแล้ว
งู
ไปนำกันสองตัวแต่ว่าตัวนึงตายอยู่ในหนอง
อืม
ตัวนึงตาย
อืม
ว่านี่ตัวที่สองน่ะข่อยเลี้ยวเห็นมีผู้ผู้นึงว่าจะไปใกล้มันเด้อมันสิมันสิเต้นข้ามที่ว่าซั่น มันบอก ข่อยก็เลยได้ค้อนค่านี่ล่ะ ดึกไปอยู่ไกลยังได้ใส่เข้าหัวนี่
บุ้ย
หัวไผพ่อ
หัวงู
<laughs> ใส่กับหัวงูเด้อพี่น้อง
เออตาย
มาฟัง
ตายหมู่อยู่ผู้ เอาขึ้นมาเฮี้ยงกันไว้บัดนี้งู
อืม
เฮี้ยงกันไว้
พอจำดึกค้อนใจถือหัวงู
ดึกค้อนใส่เออเพราะว่า ก็คิดว่าอยู่คือดึกเนี่ยแต่นี่ในในความฝันน่ะ
จ้า
อืม
คือดึกเนี่ยเพิ่นว่ามันคือจังเป็นความจริงสินะ
ครับ
งูตาย งูตายเบิดทั้งสองแต่ว่าตัวหนึงตายก่อนแล้ว ตอนแรกมันเกี่ยวกันไปอยู่แต่มันไปตายอยู่ในหนอง
ว่ามันคือตายหมดน้องูนี่เนาะบัด
อืม
วันนี้สิเว้าฟังบัดนี้
อืม
ครับผม
อืม
เว้าเลี้ยงเรียกให้ฟังบัดนี้
อ่า
เว้าเลี้ยงเรียกยามาบอกบัดนี้
ครับผม
ขึ้นนี่
งา
นี่ย่ามาบอก
เออเป็นยา
พ่อจำอีกแล้ว
งานมาบอกนะครับเนาะ
บอกเลขหกตัว
พลาดโทษ
อืมย่ามาบอก
เออ
หกตัวคือเก่า
เลขหก
บอกหกตัว
ปาด
เออ ยายอยู่เงี้ยกับบ่ได้รู้จักนี่
อื
โอ
แต่
้
ม
ว่าข่อยบอกเราฟังอยู่ข่อยฝันว่ายามาอั่นบอกเลขว่าซั่นเว้าแต่เมื่อคืนนี่ล่ะ
โอ้
แต่บ่ว่าท่านได้บอกตัวเลข
บ่ทันบอกตัวเลข
เพิ่งเปิดเผยนะพ่อเพิ่งเปิด
โอ้ย
ว่า
เผย
ก็ก็สิมาบอกนี่ยันเราไปหาเว้าทั่วทิพย์ทั่วแดน
ว่าจะเปิดเผย
แกมา
บ้านเรียกค่อยจำก็ได้บ่บอก
โอ้
เออเปิดเผยก่อน
เนี่ยเนี่ย
เปิดเผยมาแล้วนะคะโอ้
ใครนะครับเนาะ อืม
นี่เราบอกหกตัว
เลขหกตัว
อืม
โอ
โอ้เก้าสาม
้หกตัวเด้อพี่น้องเอาเอาเอา
นี่หกตัว
ยังบ่เคยเปิดเผยอยู่ไสมาก่อน
ยังวันเขาก็เว้านี่ล่ะ
เออยังไม่
เก้าสองแปด
บานนี้เราบอกหกตัวแล้วเรามาบอกสองตัวบานนี้ยา เนี่ยเนี่ย
อืม
บอกเก้าสองนำ
บอกเก้าสองน้ำตีประจำ
เออก็บอกหกตัวก่อนแล้วมาบอกเก้าสอง
โอ้บอกหกตัวบอกสี่ห้าแปด
อ่า
เก้าสามสี่บู๊ยคือคักแค่นอกวัน
แล้วแล้วมาบอกเลขสองตัวนำ
เลขสองตัวก็มี
เออ ตัวนี้มันเรียกทูบดอกตรงนี้
เก้าสองแปด
เรียกทูบ
อะไร
หนึ่งศูนย์หก
เลขยังกับพ่อข้างใต้
อันตัวนี้เรียกจุดทูบ
เลขจุดถูก
จุดทูบที่
จุดทูบเออ
ปูกับยาบ่พ่อ
จุดทูบอยู่อยู่ในห้องพระ
โอ
โอ้ครับ
้
ตัวนี้จุดทูบมือปลูกเงี้ยนลูก
ผม
ค่ะ
ได้สี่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 หก
ค่ะ
จุดทูบ มือยกบ้าน แต่ว่าเรียกกันยาบอกมีเท่านี้นี่
ย่าบอกมีเลขหกตัวกับเก้าสองมันบอกพอจำ
เออ เออกับกับกันกับแปดหนึ่งกับเมียน
อืม
แต่ว่านี่มันฝันหลายขึ้นนะว่ามันลงมัน ลงยูทูบไปแต่นึงแล้วนี่ตัวนี้
โอ้อันอาจจะออกไปเที่ยวนึงเราจำไม่ได้ครับมันโดนแล้วครับ
ว่าแต่นึงแล้วตัวนี้อืมมันโดนเนาะ
เก้าสองแปดหนึ่งศูนย์หก
พอจำกระท่วนรถครับ
เออแต่ว่านี่มาฝันล่าสุดนี่แต่ว่าตัวนี้ว่ามันลงไปแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้ว่านี่ลง
อืม แล้วแปดสองห้าแล้วพ่อ
ใช่ล่ะ อันแปดสองห้านี่ไป จุดธูปอยู่หมองหน้าหมองก้อแก้วนี่แปดสองห้า
อืม โอ้
จุดแล้วบัดนี้ถ่ายรูปถ่ายจังได้ก็บ่ติด
อืม
แต่ว่าเรียกมีอยู่ห่างถ่ายบ่ติด
อ้าว
ก็แปลกอยู่ถ่ายสามเที่ย
เจ้าเจ้าเห็นเด็กอยู่เนาะพ่อเนาะ
เรียกเรียกตัวม่วงกงอยู่ไปถ่ายบ่ติดมือมือเพราะว่ามือนั้นเอาบังไฟไปจุดให้เพิ่นไปทางหน้าอยู่หม่องก้อแก้วหม่องนี่ล่ะ หม่องหญ้าบ้านหญ้านี่
อืม
ถ่ายบ่ติดข่อยก็เงือคือกันถ่ายรูปถ่ายบ่ติด
ทายจังได้กับบ่ติด
บ่ก็เลยได้เขียนดอกจริงนะ ถ่ายบ่ติด เรียกก็ว่าหลายตัวหรอกเนาะนี่ตัวนี้ล่ะ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้มันเรียกง่ายนี่ล่ะ
ที่นี่เนี่ย ได้หกตัวเนาะครับเนาะ
อืม
อืม
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกเรียกแล้วค่อยค่อยงูมาในในความฝันเพราะว่า บอกยายแล้วเพิ่นย่ามาบอกเรียกเด้อว่าซั่น ตอนตอนตอนเราบอกตัวนี้แล้วนะ
อืม
บัดนี้มานอนอีกมานอนอยู่ห้องพระบัดนี้นอนอยู่ห้องพระอยู่เฮียน
ค่ะ
ก็ได้มาฝัน
เบอร์
เอ่อได้มาฝันว่าได้ขางูบัด นี่ขึ้นเดียวล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะเมื่อล่าสุด
อืม
ฝันขึ้นเดียว
ตอนเพิ่นมาบอกเลขหกตัวนี่เพิ่นเขียนให้พ่อจำบ่ครับหรือจังไดครับ
หมอเพิ่นบอกเพิ่นบอกเป็นตัวเลย
บอกเป็นตัว
โอ้บอกเป็นตัว
โอ
เลยติครับ
ตัว
้
ป้าดพ่อก็จำได้ครับเนาะ
เลขหกตัว
ก็จำได้เขียนไว้แต่เมื่อคืนนี่แหละ
โอ้
เขียนใส่สมุดน้อยไว้พร้อมนี้ใส่น้อยสมุดน้อย
อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เลขหกตัวของพ่อจำนี่เคยถูกรางวัลที่หามาแล้วครับ
ครับ
โอ้
หน้าหลังก็มี
ผม
ที่สี่บ่ฮะ
ที่สี่
นี่พ่อจำ
สี่
ฮะ
รางวัลที่สี่หรือรางวัลที่รางวัลที่หาบ่ถึงวันนั้นที่มัน
จังว่ามันก็ลืมเนาะ
ครับ
คือเลขหน้าเลขหลังนี่
แต่เลขหน้าเลขหลังนี่ถือดูครับ
ตัวตัวครับตัวตัวไปเลย
จังว่าในความฝันของเมียขึ้นมาดีใจห้องห้องมาขึ้น
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่นะครับที่เพิ่นฝันเป็นตัว
แล้วมันฝันฝันจันแปลกประหลาดจังซี่นะ
รางวัลที่หนึ่งเลยหกตัว
อืม
ฝันว่าเห็นงูใหญ่ล่ะคันฝันเห็นงูใหญ่มันสิมีโศกล่ะ
หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ
ฝันว่าได้ฆ่าพร้อม
สี่ห้าแปดเก้าสามสี่
ที่นี่เนี่ยที่นี่เนี่ยงูก็ตายพร้อมบ่พ่อ
งูตายเบิดทั้งสองเลย
งูตายหมด
อืม
ทั้งสองตัว
ตัวใหญ่อีหลีที่งูตัวทั้งตัวใหญ่ๆตัวยาวๆ
โอ้
โอ้มื้อนี้ก็ถือว่า
เมื่อคืนนี่
อืม
เป็นโชคดีของพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับ
อืม
จังหวะดีตัวธรรมดานี่บ่ได้พ้อพ่อจำง่ายๆเด้อช่วง
อื
ว่าแล้ว
นี้ครับ
ม
อันนี้เพิ่นไปเอื้อนอยู่หน้าวันนี้นี่เพิ่น
อ
ครับ
จะได้เข้ามานี่
ืม
ครับผม
เพิ่นมาที่ร้อยเอ็ดพุ่นน่ะ
อืม
อืม
โอ้เพิ่นมาจากเมืองลอยเกิดครับ
ผ้าผ้าเพิ่นมาบาไว้ปีกายนี่บาให้ได้บ้านเพิ่นได้แล้วบัดนี้
โอ้เพิ่นสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เออก็เลยได้สิมาปลงปู
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าตัวเลข YouTube มันมีอยู่
มีอยู่
อ๋อครับ
ถ่ายรูปที่เห็นแต่ทูปแต่ว่าบ่มีตัวเลขจังซี่นะ
อันนี้เรื่องจริงบ่แม่นความฝันแม่นบ่พ่อจำ
อันเรื่องจริงตัวตัวท้ายรูปบ่ติดนี่เรื่องจริง
แปดสองห้าเด้อค่ะ
อืม ชัดไหม
กับกับขางูตายแล้วตีเอาแล้วก็ห้าห้าห้าพระจำตีว่า ตีบ่เป็นเนาะ
แต่พระอาจารย์เป็นคนตีดิ
เป็นเป็นคนตีเอา
สองตัวด้วย
เออสองตัวแต่ว่าตัวนึงมันตายก่อนแล้วแต่ว่ามันเกี่ยวกันไปอยู่
โอ้มันเกี่ยวคู่กันไป
มันเกี่ยวกันไปขี่จักรยานไปมาขี่จักรยานไปมันจะเต้นคาบขาก็เลยจอดรถบัด
อื
โอ้มาดีๆก็จะมากัดขากันมาสั่น
ม
มันจะลงไปนองน้ำบัดนี้งูสองตัวนี่
อืม ค่ะ
ลงไปนองน้ำบัดนี้ตัวนึงก็ตายแล้วบัดนี้มีผู้ชายผู้นึงย่างมาตัวนึงมันตายเอาดีว่าสั่นผู้ชายผู้นั้นบอกนะ
แต่ว่า เก้าสองนี่มันก็เข้ากันกับความฝันนี่เนาะ
เออเก้าสองเก้าสองนี่เพิ่นบอกเพิ่นบอกเป็นตัวเลยงาน
มันบอกเป็นตัวเลย
มันบอกเป็นตัวเลยเนาะ
ยาบอก
ฮะ
พ่อเนาะ
เป็นตัวนะครับเก้าสอง
กับกับหกตัว กับเรียกหกตัวเพิ่นบอกเป็นตัว
ครับเลขหกตัวครับ
บอกเป็นตัวเลย
บาด
สามแปดเก้าส
เข้ามาในความ
คันเฮามา
าม
ฝัน
คิดไปมุมหนึงนี่ก็สิ
สี่นะครับ
ญาเพิ่นให้เทิงบนเทิงล่างตัวนี้
ก็สิยังสั่นตัว
เพราะว่าหกตัวก็เป็นบนรางวัลที่หนึ่งเนาะ
เลขบน
ครับผม
ครับ
แล้วก็ล่างก็เก้าสองเอาพี่น้องไปหยิบเสือลอตเตอรี่ไว้เด้อครับ
อืม
นี่แหละเพิ่นย่าเพิ่นบอกเท่านี้ล่ะบอกหกตัวแล้วก็บอกสองตัว
ย่าบอกคักแล้วบ่มีที่ไม่บอกคักป่านนี้เนาะพ่อจำเนาะ
ก็แล้วก็บอกคักดีๆแต่ว่าตื่นขึ้นมาดีใจหุ่มหุ่ม บอกเอ้ยแม่นแล้วบัดนี้
อืม
หยิบลอตเตอรี่ไปไปพ่อจำ
บ่ทันมีลอตเตอรี่มาผมก็ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
โอ้ตะฝันเมื่อคืน
เพิ่งเปิดเผยด้วย
บ่เปิดเผย
จะเปิดเผย
แต่ว่าเลขทูปก็สี่สี่หกแปดสอง
YouTube คือโชคดีแท้เนาะมื้อนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็โชคดีคือกันครับ
พ่อจำบ่ท่านได้เว้าให้ผู้ใดฟังจักคน
บ่บ่ทัน
YouTube มาได้ฟังก่อนหมู่บัดนี้
เปิดเผยเป็นครั้งแรกเลยครับ พี่น้องตัวเลขชุดนี้ครับ
หยิบเอาลอตเตอรี่เด้อผู้คนเบิ่งอยู่ก็ได้ผู้ใดก็ได้
ครับพ่อจำเน้นให้อีกนะครับพ่อจำเน้นตัวใดครับผม
อันนี้คือตัวเลขหกตัวนี่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วบอกสี่ห้าแปดยังนี่เก้าสามสี่
สี่ครับ
แล้วก็มาบอกที่ล่ะเราก็ยืนเว้ากันที่ล่ะ แล้วก็บอกในความฝันน่ะ
ครับ
แล้วบอกตัวนี้แล้วเราก็บอกเก้าสองพร้อมนี่นะ
นี่
แล้วบอก
ครับรางวัลที่หนึ่ง
เป็นผู้ยิ่งย่านน่ะเป็นผู้ยิ่ง
ครับผม
ญาเนาะค่ะ
ปีกายแล้วก็มาบอกหกสี่ย่านก็ออกหกสี่ตรงเป๊ะเลย
แม่นแม่นครับจำได้อยู่ครับว่า
จ้ะ
สี่
แปดหนึ่งกับศูนย์หกมาแต่ไสจ้าพ่อจำ
เส้นละเปียดหนึ่ง
นั่นเด้อ
อันนี้มันลง YouTube จะโดนแล้วก็เรียกฝันคือกันนี่ล่ะ
โอ้ก็เลยไม่ลงไว้เขียนไว้
มันลงมาใส่กันใจมันลืมมันนะ
โอ้จ้าจ้า
จะโดนแล้ว
สี่ห้าแปดเก้า
เพิ่นลงไปแล้วล่ะ
เก้าสองนะครับ
อันนี้ก็เลขบังเอิญเลขฝันคือกันเนาะพ่อจำเนาะแต่โดนแล้วจำบ่ได้คือกันได้ลง YouTube ตั้งแต่ตอน
เราต้องงวดพุ่นน่ะ
จ้าได้ลงอยู่แต่ว่าก็ลืมเนาะค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ใหม่ๆอยู่นี่ใหม่ๆ
เลขทูปครับเลขทูป
ใหม่
สี่สี่หกแปด
แต่ว่าตัวนี้ตัวล่าสุดเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่
ไม่ไม่หมาดหมาด
เพราะว่าไป
สี่ห้าแปด
เอ่อไปทางปลาอยู่หน้าทางมันก็เว้ากับยาไปเว้ากับลมกับแรงล่ะว่า
จ้า
ฟังเอา
โอ้ยคือทุกข์คือยากเนาะคือบ่มาบอกเรียกแน่นอนว่าสัญญานี่อันสิมาให้เฮ็ดจังซี่มันจังไดเขาก็บ่มีราคาเว้ากับเราอยู่
อื
จุดธูปอันจุดต้องไฟเล่าสองบังจุดตะไล
จ้า
เราก็สิเลือดตนตัวเราก็มาบอกเนาะ
ครับ
จังได
เราเลยนำมาบอกเมื่อคืนนี่เนาะ
นำมาบอกเมื่อคืนนี่ล่ะไปทางว่านสองมื้อแล้วเลี้ยนกันแล้วทางหญ้าอยู่หน้า
โอ้ ไปมื้อวานนี่มื้อคืนนี่ย่าก็มาบอกเลยเนาะค่ะ
ครับพ่อจำนี่หยังสิฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี บ่เนาะครับ
ก็ ฝากไปหาไอ้พวก เอฟ ซี ผู้เพิ่น
เอฟ ซี ผู้ติดตามพ่อจำ
เคยได้ผู้เพิ่นนั่นเนาะ
ค่ะ
ลองลองเสียงโศกเบิ่ง
ค่ะ
มันก็เป็นความฝันมันก็บ่มีผู้ใดฮู้จักคน
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เข้าคู่งวดอยู่งวดว่างั้นมันผันมีตัวหนึงมาขันมันงวดว่างั้นเพิ่นบอกอิหยังคนละสาม
สาม
สามหกเจ็ดบ่
ครับ
มาขันเป็นแต่งวด
แม่นจ้า
สามเจ็ด
แต่ว่าตัวก้อนก็ตรงอยู่ตัวก้อนน่ะสองเจ็ดเจ็ดสองนี่
อ่า
มีงวดว่างั้นเพิ่นมาขันไว้ตัวหนึง
ครับ
ก็ถือฮอดล่างคนนี้แหละ
เออเพิ่นก็ถืออยู่เพิ่นก็
อ่า
อืมตัวถือน้ำก็มีอยู่
ผู้ถือก็มี
อืมแต่ความฝันเขาจำเนาะ
แม่นางผ้ารวยถือกน้ำอยู่
เพิ่นถืออยู่
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อจำหลายๆเด้อครับ ที่มาให้แนวทางขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อจ้ำค่ะ
เป็นโชคดีของ แอดแล้วก็ เอฟ ซี เนาะค่ะ ที่มาก็มาได้ แนวทางจากพ่อจำถึงพ่อจำ ของก็ฝันได้เมื่อคืนนี้ว่าสันวายามาบอกเลขหกโตว พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็หาหยิบจับ ลอตเตอรี่เอาไว้เด้อค่ะ หาเทีย โชคดีนำพ่อจำเพิ่น ก็นับว่าเป็นโชคอีหลี ที่ได้มา แนวทางจากพ่อจำไม่ไม่หมันหมาด พ่อจำฝันใดเมื่อคืนนี้หมูแอดกับมาพอดีเลยค่ะ มาโดยที่บ่ได้นัดหมายกัน ก็มาพอซุ่มเพิ่นมาบน ว่าให้โชคให้หมานให้ได้บ้าน เพิ่นมาแต่ร้อยเอ็ดพุ่นค่ะ เพิ่นก็ได้แล้วเพิ่นก็เลย มาปงมือนี้เนาะค่ะ นับว่าเป็นนิมิตที่ดีอีหลีมือนี้ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักกะ ยังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักกะผ่านไป ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ มื้อนี้แอดกะสิ ขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ